เมล็ดพันธุ์มอนสเตอร่าครับเพื่อนๆนะครับ สั่งมา 100 เม็ดครับ ยังไม่เคยปลูกเลย แต่สั่ง 100 เม็ด นะครับ แต่สั่ง 100 เมล็ดนะครับ เสี่ยง ไหมเนี่ย ครับ งานนี้ก็ต้อง เสี่ยงลองกันหน่อยละครับ เดี๋ยวเราต้องพาเขาไปลงกระถางนะครับ เดี๋ยวเช็คดูก่อนนะฮะ เอาดู สภาพของเมล็ด เป็นอย่างไรบ้าง นี่เดี๋ยวลองนับดูก่อนนะครับ ครบไหม 100 เมล็ด เห็นน้อง คนขายนะครับ เขาบอกว่าจะแถมเผื่อๆมาให้เนี่ยน่าจะเนี่ยครับที่แถมๆนะ ก็ลอกก็แร่นะครับ ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า อันนี้มันดูแล้วเมล็ดไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ ที่เผื่อๆมา เดี๋ยวต้องลองไปปลูกกันครับ ครับ และนี่ก็คือวัสดุและก็ อุปกรณ์ที่เราจะนำมาเพาะนะครับ อันนี้ก็คือ ขุยมะพร้าวนะครับ ขุยมะพร้าวแช่น้ำนะครับ นี่แช่ไว้2คืนแล้วนะครับ ดูจาก YouTube มานะครับเขาให้แช่3คืนนะครับ อันนี้พอดี เมล็ดมาไวนะครับ ก็เลย <laughs> ได้2คืน น่าจะใช้ได้นะครับ เดี๋ยวจะ ต้องลองละครับ ต้องเพาะละครับ วิธีก็คือเนี่ยครับให้ นำขุยมะพร้าวเนี่ยนะครับ ที่แช่น้ำไว้บีบพอมันหมาดนะครับ บีบน้ำ ก็คือบีบไม่ให้น้ำมัน แห้งจนหมดนะครับ ให้พอมีน้ำ หล่อเลี้ยงไว้นะครับ ชื้นๆนะฮะเนี่ยนะครับ ทำตาม ที่อาจารย์ยูบอกนะครับนะครับเราก็ เนี่ยนะครับเอามาใส่นะครับ บีบแต่ผมเอาบีบแล้วก็นำมาใส่ในถาดเพาะนะครับในช่องนะครับ พอนะครับ พอดีมีเมล็ด เยอะนะครับ ก็คือ สั่งเมล็ดมา100เมล็ดเลยก็ ทำให้ต้องใช้ หลุมเพาะอย่างนี้นะครับ ทีแรกจะใช้กระถาง นะครับ ก็ต้องใช้หลายใบ แต่ก็สั่งไปแล้วกระถางขนาด2นิ้วครึ่งนะครับ สั่งไปแล้วนะครับ แต่ยังไม่มานะครับ เมล็ดมาก่อนนะครับ ครับ ขอไปก่อนครับ เดี๋ยวผมจัด ใส่หลุมให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ครับก็ได้นำขุยมะพร้าวที่แช่น้ำใส่ถาด หลุมเพาะไว้เรียบร้อยแล้วครับนะครับ ก็อันนี้เป็น ถาดหลุม 50 หลุมนะครับ ต่อไปเราก็จะใช้ไม้แหลมนะครับนะครับ เรา จะเจาะ รูนะครับหรือว่าเกลี่ยรู นะครับ เกลี่ยให้เป็น รูตรงกลางนะครับสำหรับ ไว้วาง <coughs> เมล็ดลงไปนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะเกลี่ยให้ครบ 50 หลุมก่อนนะครับ ครับหลังจากที่เราได้เจาะ รู สำหรับวางเมล็ด น้องมอนเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะ นำเมล็ดนะครับ มาวางไว้ใน หลุมนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับถ่ายมือเดียวอีกแล้วนะครับ อันนี้เนี่ยเมล็ดผมจะให้ดูชัดๆนะครับ บางเมล็ดก็ นะครับ บางเมล็ดก็มีงอกนะมีเหมือนรากงอกออกมานะครับส่วนบางเมล็ดก็ดูไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ ทีนี้ก็ไม่รู้ว่าจะ งอกได้ดีแค่ไหนนะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาวางเมล็ดลงเลยครับ นี่นะครับ การวางเมล็ดนะครับตามที่นะผู้รู้นะ ได้บอกไว้นะครับนะครับก็วางลงไปอย่างนี้นะครับวางตาม ยาวอย่างนี้นะครับไม่ก็คือเราไม่ทิ่มนะครับไม่ทิ่มด้านใดด้านหนึ่งลงไปครับก็คือวางนอนนะครับวางนอนอย่างนี้นะครับ วางนอนแล้วเราก็นะเกลี่ยอาจจะ ไม่กลบมาทั้งเมล็ดนะครับอาจจะเกลี่ยนิดหน่อยให้ขุยมะพร้าวแนบกับเมล็ดไว้นะเพื่อรักษาความ ชุ่มชื้นไว้นะครับนะเราก็จะวางไว้ประมาณนี้นะครับตามที่ ดูมานะฮะ นะครับเดี๋ยวก็ผมก็จะทำการหยอด เมล็ดให้ครบนะสัก50เมล็ดก่อนนะครับ ครับนี่ก็เสร็จแล้วครับนะครับ เสร็จขั้นตอนในการนำเมล็ดน้องมอนครับลงหลุมเพาะในถาดนะครับ50เมล็ดนะครับ ส่วนผลที่ได้จะเป็นประการใดนะครับ ก็จะต้อง ดูความคืบหน้าของเขาต่อไปนะครับวันนี้ก็วันที่17 สิงหาคมนะครับ ผมก็จะมาถ่ายความคืบหน้าให้เพื่อนๆได้ดูต่อไปนะครับวิธีนี้เราก็ไม่ต้องรดน้ำนะครับ เราวางเมล็ดเสร็จแล้วเราไม่ต้องรดน้ำนะครับเพราะว่า มันมีความชื้นอยู่ในขุยมะพร้าวที่เราแช่น้ำอยู่แล้วนะครับ ครับเรามาติดตามความคืบหน้ากันครับผ่านไป4วันนะครับ เราจะมาดู ผล ของการ งอกของเขานะครับ พอสังเกตเห็นไหมครับเพื่อนๆ นะครับ มีการ แตกยอดนะครับเขียวๆอ่อนๆเล็กๆออกมานะครับ ก็หลายต้นอยู่นะครับเนี่ย ครับ ดู ทั่วๆนะครับ ก็ใช้ได้นะครับใน หลุมเพาะ ถาดนี้50เมล็ดนะครับ เดี๋ยวจะมาดู ใกล้ๆ ไม่ชัดเลย นะครับนี่ผมเอายกถาดออกมาจากร่มนะครับ เอามา ดูนะครับ ให้เห็นชัดๆข้างนอกนะครับเมื่อคืนฝนตก แล้วมันสาดลงไป ถาดค่อนข้างแฉะเดี๋ยวผมต้องเช็คน้ำดูนะครับไม่อยากให้แฉะมากนะครับเดี๋ยวรากเน่า เดี๋ยวผมจะ หยิบต้นที่ งอก สวยๆออกมาต้นนี้นะครับ ออกมาดูต้นหนึ่งนะครับ นี่ครับ นี่ครับเพื่อนๆนะครับ ครับแล้วเดี๋ยวจะดูต้นอื่นที่งอกแตกน้อยๆนะครับเดี๋ยวดูต้นนี้ นะครับ ตัวนี้ครับ เขาแตกใบออกมา เล็กน้อยนะครับ มีรากด้วยครับนะครับ เอามีรากออกมานะเห็นไหมครับแตกใบแตกรากนะครับรากเขาจะยาวนะครับ รากเขายาวนะครับ ยาวกว่าใบนะครับ ผมมาสังเกตดูนะครับว่า มอนสเตอร่าเนี่ยนะครับ รากเขาจะแตกก่อนนะครับ พอรากเขาจะหยั่งลงไปในดินก่อนนะครับเสร็จแล้วใบเขาจะถึงจะงอกนะค่อยๆงอกตามออกมานะครับ ครั้งแรกผมคิดว่าเป็นใบนะครับที่แตกออกมา ความจริงแล้วเป็นรากของเขานะครับ ครับ นี่ครับก็ผ่านไป4วันนะครับ ก็ได้ ออกมา ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะมาติดตามกันต่อไปนะครับเดี๋ยวสัก1สัปดาห์เรามาตามดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ครับมาดูผลของการงอกใน1สัปดาห์กันครับ ครับมาดู กันพร้อมๆกันนะครับครับ เพื่อนๆสังเกตดูนะครับ นี่ครับ ทั้งถาดนะครับ50เมล็ดนะครับ การงอกของเขา จะ ยาวขึ้นมาอีกหน่อยนึงนะครับ แล้วก็ที่สังเกตเห็นชัดก็คือ สีเขียวนะครับ สีเขียวของยอดนะครับ ที่แตกออกมานะครับ นะเป็นยอดของใบนะครับ จะมีสีเขียว ชัดขึ้นนะครับ ชัดขึ้นนะครับ แล้วก็ โดยรวมนี่ ผมสังเกตดูแล้ว แตกเกือบทุกหลุมเลยนะครับเนี่ย ครับ มี สั้นมียาวนะครับ มีปริ่มๆขึ้นมา ด้วยนะครับ ผมว่าก็โอเคนะครับสำหรับ1สัปดาห์นะครับ ต่อไปก็ จะทิ้งไว้2สัปดาห์เลยนะครับแล้วจะมาตามดูนะครับ สังเกตดูจะมี ขุยมะพร้าวด้านหน้านะครับ มีการแห้งนะครับ บ้างนะครับเป็น ขุยสีขาวๆนะครับ ที่แห้งๆขาวๆพวกนี้เราไม่ต้องรดน้ำนะครับเพราะว่า ข้างล่างเขา ชุ่ม ชื้นอยู่แล้วครับถ้าด้านหน้าของกาบมะพร้าวแห้งเราใช้ฟอกกี้นะครับ ฉีดพรมๆนะครับ รักษาความชื้นไว้ก็ได้นะครับ นี่ครับ เราก็ใช้ฟอกกี้ฉีด พรมๆนะ เท่านั้นเองนะครับเรายังไม่ต้องรดน้ำนะครับ ครับเดี๋ยว ประมาณ2สัปดาห์นะครับ เรามาตามดูกันอีกทีนะครับ2สัปดาห์แล้วครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะนำถาดเพาะ นะครับออกมาดูนะครับ เดี๋ยวเราดูไปพร้อมๆกันนะครับ เดี๋ยวผมขอหยิบก่อนนะครับ ใช้มือเดียวนะครับ เดี๋ยวผมขอ นี่ครับนำออกมาแล้วครับ เรามาสำรวจดูกันนะครับ ครับเดี๋ยวจะ ส่องดู ไปช้าๆนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ ยอดเขายาวออกมา ค่อนข้างเยอะพอสมควรแล้วนะครับ นี่ครับ2 สัปดาห์นะครับ เห็นไหมครับจะมี ยอดใบ นะครับ ม้วนๆอยู่นะครับนี่ครับ ม้วนๆอยู่เนี่ยนี่ยังไม่บานออกมานะครับ ครับหลายต้นเลยครับที่ยาวๆจะเป็นใบม้วนๆออกมานะครับ มีต้นนี้1ต้นนะครับนี่ใบ ใกล้จะคลี่ออกมาแล้วครับ นะผมเห็นนี่อีก1ต้นนะครับ นี่นะครับใบเขา ห่อม้วนม้วนเริ่มคลี่ออกมาแล้วครับนี่ครับ ผมว่าอีก 2-3 วันนี้ใบก็น่าจะคลี่ออกมาเป็นใบให้เห็นชัดแล้วครับ นะครับ ครับเพื่อนๆจะสังเกตอย่างหนึ่งนะครับที่เพิ่มเข้ามานะครับสีขาวๆนะครับบนถาดนะฮะ นะครับ นี่คือเปลือกไข่นะครับผมได้นำเปลือกไข่ มาบดนะครับมาบดบี้นะครับ แล้วก็นำมาโรยนะครับมาบนถาดไว้นะครับ ก็เพื่ออะไรนะครับว่าช่วงนี้ ฝนตกนะครับบ่อยนะครับตกแทบทุกวันแล้วก็บางวันตกข้ามวันข้ามคืนนะครับอากาศชื้นแฉะนะครับ อันนี้ก็ต้องระวังฝนลงมาในถาดด้วยนะครับแต่สิ่งที่จะบอกก็คือ ตัวตะเข็บครับมันชอบมากับความชื้นนะครับ มันจะไต่มาแล้วมันก็จะกัดยอดอ่อนของ ต้นไม้ที่เราเพาะไว้นะครับครับ มันจะกัดมันจะกินนะครับครับ นอกจากหนอนแล้วก็จะมีไอ้ตัวตะเข็บเนี่ยครับที่เราต้องระวังนะครับ เราต้อง ยกไว้ที่สูงหน่อยนะครับไอ้พวกตัวตะเข็บมันจะอยู่กับพื้นนะครับครับ เพราะฉะนั้นอีกอย่างหนึ่งก็คือเราจะพ่นนะครับ พ่นยาพวกกัน หนอนกันแมลงเอาไว้นะครับ ผมจะใช้สมุนไพรสกัดนะครับ นำมาฉีดพ่นนะครับ นี่ผมสำรวจดูนะครับทั่วๆแล้วนะครับนี่งอกเกือบทุกหลุมเลยนะครับเนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะลองเช็ครายละเอียดดูนะครับว่า มีไม่งอกกี่ต้นนะครับใน50ต้น ครับสำรวจมาแล้วครับ มีที่ยังไม่งอกอยู่นะครับ2เมล็ดนะครับครับยังไม่งอกมานี่นะครับผมนำออกมาให้ดูนะครับ นี่ครับ1เมล็ดนะครับ แต่ก็ยังดูเมล็ดสดสมบูรณ์อยู่นะครับ ก็ต้องรอมีความหวังอยู่นะครับนี่ทั้ง2เมล็ดเลยนะครับยังดูเขียวสมบูรณ์อยู่นะครับ ครับ50หลุม50เมล็ดนะครับ2 สัปดาห์นะครับ ยังไม่งอก2เมล็ดเท่านั้นนะครับนี่ครับนะถือว่าโอเคเลยนะครับ ครับนี่ก็เป็นผล เบื้องต้นนะครับที่ได้จากการเพาะ เมล็ดมอนสเตอร่านะครับในถาดเพาะ50 เมล็ดนะครับในส่วนตัวผมก็พอใจครับกับผลที่ได้ออกมานะครับ ต่อไปผมก็จะรอดูเขา อีกสักเดือนหนึ่งนะครับอาจจะมา อัปเดตให้เพื่อนๆดูนะครับ ครับเราก็ต้องเฝ้าติดตามครับดูแลเขาต่อไปนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับจากการทดลองนะครับครั้งแรกนะครับในการ ปลูกครับเมล็ดพันธุ์มอนสเตอร่านะครับ ก็ได้ทำ ขึ้นมาให้เพื่อนๆได้ดูไปพร้อมๆกันครับสำหรับ การหัดเพาะครั้งแรกนะครับ ก็ผิดพลาดประการใดนะครับเริ่มคลิปไม่สมบูรณ์หรือว่าติดติดขัดขัดนะครับจากการพูดบ้างการบรรยายบ้างครับตกหล่นตรงไหนไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับก็ครับสำหรับมือใหม่ในการถ่ายด้วยครับไม่มีไมค์นะครับไม่มี ตัวช่วยอย่างอื่นเลยนะครับถ่ายมือเดียวนะครับทำคนเดียวนะครับก็ ต้องขออภัยอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ขอบคุณมากนะครับที่ ติดตาม รับชมขอบคุณนะครับสวัสดีครับ เพื่อนๆครับเรามาดูน้องมอนตอน3สัปดาห์กันครับ ครับนี่ครับ3สัปดาห์นะครับครั้งแรกผมว่าจะ มาอัปเดตตอน1เดือนนะครับแต่วันนี้นะครับตอนนี้ครับทนไม่ไหวนะครับเพราะว่าเห็นน้องเขานะครับเจริญ งอกงามกลางใบออกมาขนาดนี้นะครับก็เลยต้อง มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมก่อนนะครับนี่ครับดูครับ ดูใกล้ๆชัดๆไปพร้อมกันนะครับ ครับ นี่ครับ ส่วนใหญ่นะครับกลางใบออกมาหมดแล้วนะครับ เหลือไม่กี่ต้นนะครับที่อาจจะโตช้ากว่าเพื่อนนิดนึงแต่ก็งอกออกมานะครับ เดี๋ยวผมต้องคัดแยกนะฮะที่กลางใบออกมา ลงกระถาง4นิ้วนะครับเมื่อครบ1เดือนนะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาพบกันอีกครั้งหนึ่งตอนคัดแยกลงกระถาง4นิ้วนะครับ ครับสวัสดีครับ